อุ้ยสวยด้วยเจ้าภาพสวยมากเลยวันนี้ มีสักพวงไหม
มาลัยเหรอครับ
ครับผม
ครับ
ไรอันเอ้ย ไรอันวันนี้ไรอันได้เป็นหมื่นนะ
ฮะ
ขอให้ลุงได้สัก40ลุงก็ดีใจแล้ว
นี่เขาบอกลุงได้เป็นพันแล้ว
ใครคนไหน แฟนคลับลุงลุงเลย
ใช่หล่อเงี้ยแฟนคลับเยอะ
อะไรฮะ
หล่อ
หล่อหรือหล่อ
หล่อ
รู้ไหม ตอนลุงอายุ18ลุงก็หล่อเหมือน
อืม
ไรอันนี่แหละ
จริงนะ
แต่ลุงอยู่พัทยาลุงแพ้น้ำทะเล
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาตายแล้วตัวจริงออกในกู
เชิญนะครับท่านนี้เลยครับอาจารย์เลย
เจ้าภาพครับเชิญเลยฮะ
ขอเชิญครับร่วมถ่ายรูปกับน้องไรอันนะครับผมนะครับ ครับผมนะครับช่างกล้องครับนะฮะพร้อมแล้วนะครับด้านล่างนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับวันนี้รู้สึกดีใจนะครับศิลปินแชมป์200 สมัยโอ้โห นี่ถ้าเกิดไม่สละแชมป์นะได้ไปอีก300 สมัยเลย
ฝั่งนี้ก็ได้ครับจะได้ balance นะฮะ
เชิญครับ
หยุดก่อนสากีเอ้ย
พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังโอเคครับ
ถอยหลังนิดนึงก็ได้ครับถอยหลังไปนิดนึงครับผม
ถอยอย่าถอยเยอะนะครับ เป็นห่วงครับผม
โอเคนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
นับหนึ่งหนึ่งสองสามพูดคำว่าเป๊ปซี่
ไม่เห็นละไม่เห็นเราหรอกก็ยืนปิดกั้นมิดหมด
โอ เป๊ปซี่
หนึ่งสองสามเป๊ปซี่โอ้ยเฮ้ยฝันกูก็ไม่มี
เป๊ปซี่
อำตัวเองด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห FC เยอะเลยวันนี้
แล้วไม่มีถ่ายด้านหน้าขึ้นมาเหรอ
มีไหมข้างหน้ามี
มีไหม
ขอหน่อยอ่ะ
กล้องไหม
มามา
ขอกล้องด้านหน้าหน่อยหันไปหน้าหน่อยครับพี่
มามา
ไรอันครับหันไปหน้าหน่อยลูก
ได้ ครับน้องไรอันหันไปข้างหน้าครับ
ครับ
อันตากล้องลงไปข้างล่างครับผมนะ เห็นไรอันแล้วก็นึกถึงตอนลุงอายุ18ลูก
ทำไมหน้าตาดีเหมือนไรอันเหรอ
กูแพ้น้ำทะเลกูอยู่พัทยานาน
แล้วตอนนี้ทำไมหน้าตาเป็นอะไรอ่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ไรอันเลยยังไงลุงได้ไปแล้วอีก40ลูก
นี่อ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่ ไรอัน
เขาเห็นชุดแล้วเขาชอบ
อิจฉาลุงบ้างลูก ไรอันใหญ่ ไรอันเอ้ยใหญ่ฉาลุงนั่นลูก ลุงได้40ลูก
เขาชอบที่ลุงพูดว่าเป๊ปซี่อ่ะ
เป๊ปซี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บพี่
เนี่ยบอกตรงนะถ้าเกิดว่าร้องเพลงแข่งกันน้องไรอันกับชายาร้องเพลงอะไรนะ รักข้ามกำแพงนี่นะสู้ชายาไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกเพราะราคาแพงต้องถอนฟันออกสองซี่ถึงจะ
ยอมยอมยอม
บุญ
ร้องได้
นะ
นำพาหรือว่าชนะน้อมนำ
มันต้นฉบับใช่ไหม
โอเคครับเดี๋ยวน้องไรอันครับเอาก่อนที่น้องไรอันจะลงไป
โอเค
ครับ
คุยอะไรอีกสักนิดนึง
ได้ครับ
เขาไม่เซลแล้ว
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มางานในวันนี้นะครับขอบคุณท่านทางเจ้าภาพด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วพบกันพรุ่งนี้ใครว่างหรือยังไง
ที่ไหนครับ
ไปเจอกันที่สระบุรีครับสระบุรีที่ไหนก็ไม่รู้สักอย่าง
วันนี้ค่าข้าวต้มมาได้ 12,000นะคะ
ไม่รู้ที่
คือรู้แค่จังหวัดสระบุรี
หนองแคปะ
อ๋อจังหวัดสระบุรีนะครับน้องไรอันไปแสดงที่นั่นแหละครับ
หนองแคหนองแค
หนองแคหนองแค
น้องแค่น้องแค่
หนองแคหนองแค
อ๋อสระบุรี
เจอกันนะครับวันนี้ก็หมดเวลาผมแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
หนูไปแล้วนะคะ